เอาที่ชาร์จออก
เอาคือว่าไปยืนในผาซี่อ่ะ
เดี๋ยวข่อยสิฮ้องเพลงที่ครูทำลงแต่งให้ฟัง เพลงที่ครูทำลงแต่ง ฟังเทื่อเดียวก็จำได้ อีล่ะ อีแม่ แม่บอกแล้วว่าห้ามฮ้องเพลง มื้อใดกลับมาฮ้องเพลงก็บ่ต้องมาเว้ากัน
เอานางหนู
สวัสดีค่ะ
จะได้เริ่มแล้วเนี่ยพร้อมไหม
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ มื้อกลางวัน <laughs> พ่อกับแม่กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวยังคะ พ่อแม่ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามามีความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกท่านเลยนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองทุกท่านเลยค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ พ่อกับแม่ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ มื้อกลางวัน ลูกคนที่3ออกไปซื้อให้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ เข้ามาให้กำลังใจคุณตาคุณยายทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ <laughs> คุณตากำลังทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ <laughs> คุณยายก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยเหมือนกัน คุณตาหิว หิว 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 จะ บ่าย 2 โมงแล้ว บ่าย 2 โมงแล้ว คุณตาหิว หิว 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 นี่นะคะ คุณยาย คุณยายก็ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เช้ากินขนมจีน
คุณยายไม่ใส่พริก <laughs> คุณยายไม่ใส่พริก <laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่ กินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดไม่ได้
ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่อะไร
ขอบคุณนะคะ
หืม
ไม่ใช่น้ำมันเดียว
<laughs>
บักกะบูอินเตอร์ส่งตรงละคร
คุณยายกิน
ใส่
แบบถูกลิขสิทธิ์ทางช่อง HD
ก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุง
ไม่ปรุง
ถึงหน้าจอคุณ รับชมได้ทั่วโลกแบบต่อเนื่องไม่มีสะดุด
ใส่ น้ำตาลหน่อย
คุณยายกินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงเติมน้ำตาลนิดเดียว
ทั้งละครใหม่ที่กำลัง on air และละครดังที่คุณคิดถึง รวมมากกว่า
อืม
15,000 ชั่วโมง
กินไม่ยาก
เต็มอิ่มทุกอารมณ์
อืม
ไม่พลาดการติดตามดาราคนโปรดอีกต่อไป
กินไม่ยาก
ไม่กินเผ็ดไม่ได้
ต้องที่บักกะบูอินเตอร์เท่านั้น สมัครสมาชิกวันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษก่อน
กินง่าย
อืม
ใคร
กินง่าย
หรือติดตามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่แฟนเพจบักกะบูอินเตอร์
อืม ใช่พ่อบอกพ่อกินแม่กินง่าย กินเผ็ดไม่ได้
<laughs> แม่กินเผ็ดไม่ได้ คุณยายกินเผ็ดไม่ได้
กินเยอะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันกินเผ็ดไม่ได้อะแก่แล้ว
กินเยอะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ บ่าย 2แล้วคงทานกันหมดแล้วค่ะ <laughs> มาให้กำลังใจคุณตาคุณยายทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ กินทานให้หมดชามเลย
ฟ้าฟื้น ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่ม
<laughs> มาดูคุณตามั่ง คุณตาก็ทานก๋วยเตี๋ยว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่าน